เช็คด่วนว่าข้อมูลเงินในบัญชีของคุณถูกนำส่งกรมสรรพากรหรือยังนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่ากรณีไหนที่ข้อมูลจะถูกนำส่งกรมสรรพากรบ้าง เพราะหลายๆคนวันนี้ยังไม่รู้เลยค่ะว่า ภาษี e-payment เข้ามาใช้บังคับนะคะ กับทุกๆคนที่รับรายได้โดยการรับผ่านธนาคารแบงก์ non-bank e-wallet ทั้งหลายเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ข้อ 1 ถ้าสมมติตอนนี้ค่ะ คุณฝากเงินนะคะ เข้าบัญชีธนาคารสีม่วง ทั้งปีของธนาคารสีม่วงไม่ว่ากี่สาขาก็ตามนะคะ มียอดเข้านะคะถึง 399 ครั้ง และยอดเงินรวมของธนาคารสีม่วงทั้งปีค่ะ เป็นเงิน 1,999,999 แบบนี้ไม่ถูกนำส่งให้กับทางกรมสรรพากรค่ะ ข้อ 2 ถ้าเงินเข้าธนาคารสีชมพูทั้งปีนะคะ เป็นจำนวนครั้งถึง 399 ครั้ง และยอดรายรับรวมและมากกว่า 2 ล้านมาที่ 5 ล้าน แบบนี้นะคะก็ไม่ถูกนำส่งให้กับทางกรมสรรพากร เพราะจำนวนที่รับไม่ได้เกิน 400 ครั้งนะคะ ข้อ 3 ถ้าสมมติตอนปี 63 คุณมีเงินเข้าธนาคารสีเหลือง รวมๆกันละ 2,999 ครั้ง แต่จำนวนยอดเงินรวมนะคะ เพียงแค่ 1,999,000 บาท แบบนี้ค่ะ ก็รอดไม่ถูกนำส่งให้กับทางกรมสรรพากรนะคะ ข้อ 4 ถ้าสมมติเนี้ยค่ะ คุณฝากเงินเข้าธนาคารสีเขียว รวมกันละมียอดเงินเกิน 400 ครั้ง สมมติเข้ามาที่ 550 ครั้ง และยอดรายได้อะค่ะ ได้มาที่ 10 ล้าน แบบนี้ค่ะ คุณจะถูกธนาคารสีเขียวนำส่งข้อมูลให้กับทางกรมสรรพากรไปเรียบร้อยแล้วในมีนาของปี 64 นะคะ และข้อมูลในการรับรายได้ตรงนี้ของคุณนะคะ จะอยู่ในระบบทางกรมสรรพากรมากถึง 10 ปีค่ะ และข้อ 5 นะคะ ถ้าวันนี้ค่ะ คุณมีเงินฝากเข้าธนาคารสีส้ม รวมแล้วทั้งปีนะคะ มากกว่า 3,000 ครั้ง สมมุติเข้ามาที่ 3,500 ครั้ง โดยที่ยอดรวมเงินนะคะ อาจจะมีเพียงแค่ 50,000 บาท แบบนี้ค่ะ ก็ถูกธนาคารสีส้มนำส่งกรมสรรพากรไปเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ และนี่ก็คือ 5 กรณีตัวอย่างที่จะทำให้คุณรู้ว่าปัจจุบันณวันนี้ค่ะ ข้อมูลในการรับรายได้ของคุณนะคะ มันได้ถูกนำส่งกรมสรรพากรไปบ้างแล้วยังนะคะ และเราจะรู้ได้ยังไงว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ภาษี e-payment มาใช้บังคับอะข้อมูลการรับรายได้ของคุณนะคะ มันถูกนำส่งกรมสรรพากรไปบ้างแล้วยัง แล้วมันอาจจะกลับมาสร้างปัญหาในอนาคตให้กับคุณหรือเปล่านะคะ และถ้าคุณนะคะ ที่เป็นคนหนึ่งที่รับรายได้ และก็ไม่มั่นใจว่าที่ผ่านมาข้อมูลของคุณนะคะ มันเข้าไปสู่ระบบภาษีของทางกรมสรรพากรไปบ้างแล้วยัง อาจารย์ขอแนะนำนะคะ คู่มือแก้ปัญหาภาษีธุรกรรมทางการเงิน เพียงแค่คุณทำตาม 9 ขั้นตอนที่อยู่ในคู่มือแก้ปัญหาธุรกรรมทางการเงิน จะช่วยให้คุณนะคะ สามารถรอดและช่วยตัวเองค่ะ ให้ประหยัดภาษีและเก็บกำไรไว้ให้กับคนที่คุณรักนะคะ อย่ารอให้ถึงเวลาที่สรรพากรนำข้อมูลมาตรวจสอบเพื่อประเมินภาษีย้อนหลัง แต่จงเรียนรู้ที่จะทำให้ถูกต้องเพื่อเก็บกำไรไว้ให้กับคนที่คุณรักค่ะ ถ้าคุณสนใจนะคะ ก็สามารถทัก inbox เพื่อขอราคาพิเศษกับทีมงานได้เลยค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ